เอาละครับคุณผู้ชมครับ Perfect Cooking by ยิ่งศักดิ์ Family ในช่วงนี้นะครับ กลับมาพบกับผมแล้วก็มามีอีกเช่นเคยนะครับ FC ของอาจารย์เมลเรียกร้องนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเป็นเดือนเทศกาลแห่งความสุขนะครับ
คริสต์มาส
แล้วก็ใกล้คริสต์มาสกับ
อืม
New Year แล้วตอนนี้หลายคนบอกว่ามองหาของฝาก
ค่ะ
อยากได้ขนมอร่อยๆ มาแจกกันเป็นแบบเทศกาลนะเป็น
ค่ะ
gift ของขวัญแบบที่เราทำเองเนาะอาจารย์เมย์บอกว่าจัดให้ครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเมนูในวันนี้เนี่ยน่ารักมากๆ มันด้วยรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยแหละมันใกล้เคียงกับเรามาก <laughs> เมนูนั้นก็คือ Oatmeal Bear Cookies นะครับมันมีที่มาที่ไปไงครับอาจารย์เมย์
คุกกี้ จริงๆคริสต์มาสนะเขาก็จะมี Christmas bear
เฮ้ยจริงเหรอเห็นมีแต่กวางเรนเดียร์
จริงค่ะ ไม่ไม่ไม่มี Christmas bear อ่าซึ่งก็บอกว่าเออวันนี้เราก็ทำหมีนะมีหมีผู้ชายมีหมีผู้หญิง
อ๋อโอ้คิ้วๆกันไป
cute ใช่ แต่ทำจาก oatmeal cookies
แปลว่านอกเหนือจากจะมีคุณค่าทางใจแล้วให้ในเทศกาลได้แล้ว
ค่ะ
อร่อยแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับมาดูกันนะครับคุณผู้ชมกับคุกกี้หมีข้าวโอ๊ตจะต้องมีขั้นตอนการทำมีส่วนผสมยังไงเรามาทำตามพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขั้นตอนการทำนะครับคุกกี้ข้าวโอ๊ตหมีของเรานะครับง่ายๆเลยผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน
ใช่ ใช่แล้วก็ปั้น
โอ้ แต่ต้องปั้นนะจะมา
ใช่ค่ะ
แหมมาต้องอาศัยเวลากันตรงนี้แหละความสวยงามนะฮะ
อ่านิดหน่อยใช่
แต่ว่าถ้าจะเอาเรื่องความอร่อยก่อนนี่เลยครับส่วนผสมของเรานะครับอ่ะขั้นตอนแรกเดี๋ยวจะขอชั่งตวงวัดกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าเบเกอรี่สูตรอาจารย์เมย์นะครับอันนี้เราร่ำเรียนกันมา1ปีเต็มนะคุณผู้ชมนะเราจะต้องรู้ว่าโอเคทุกอย่างจะต้องเป๊ะเวอร์เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่างแรกเลยนะครับขาดไม่ได้นะครับนี่เลยนะฮะน้ำมันรำข้าวตรามรกตครับขวดนี้นะครับจริงๆแล้วได้ทั้งทอดและผัดเลยนะครับที่สำคัญเขาสกัดจากรำข้าวและจมูกข้าวนะครับอุดมไปด้วยวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระนะครับแต่วันนี้เอามาทำคุกกี้ทำเบเกอรี่
ใช่
ใช้ขวดนี้ได้เหมือนกันนะครับนี่ และอันนี้นะครับคุณผู้ชมไม่รักกันจริงไม่บอกนะครับทีพอตข้นหวานนะครับอันเนี้ยทำกินเองก็ได้อร่อยด้วยนะครับทำขายก็ขายดีแน่นอนนะครับต้องบอกว่าช่วยเพิ่มรสชาติและความเข้มข้นนะครับหวานมันนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูขนมหวานหรือเครื่องดื่มนะครับเพียงใส่ทีพอตเนี่ยก็จะอร่อยทุกอย่างเลยแหละครับนี่ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมตามด้วยไข่ไก่1ฟองนะครับ เกลือป่นเสริมไอโอดีนครับ จะมีวานิลาชนิดผงนะครับ และตามด้วยผงฟูครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับ ข้าวโอ๊ตนะครับ โอ้โหพรีเมียมมากอัลมอนด์อบสับหยาบนะครับ หลังจากผสมส่วนผสมลงไปแล้วนะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่วันนี้เราทำคุกกี้นะครับต้องใช้ถุงนี้เลยครับแป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบนะครับนี่นะฮะสังเกตว่าแถบสีเขียวมีโลโก้ TFM นะครับมีตากบแบบนี้ใช่เลยครับผมแป้งสาลีไม่ฟอกสีนะครับเนื้อละเอียดสีขาวนวลที่สำคัญของ TFM เขาไม่ต้องร่อนก่อนใช้นะครับนี่
โอเคผสมให้เข้ากันเลยนะ
โอ้ผสมก็แค่ใช้พายางตะล่อมตะล่อมแค่นี้เองนะฮะ
ใช่ ถูกต้อง เราจะไม่ใส่ถุงมือนะเพราะเดี๋ยวมาเราต้องอบ
ครับเขายังโดนความร้อนต่อนะครับ
อืม ใช่
คุณผู้ชมครับส่วนผสมของคุกกี้เนี่ยเราใช้แค่พายางผสมง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสังเกตแป๊บเดียวเขาก็จะเป็นก้อนแบบนี้ละนะครับอาจารย์เมย์บอกว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งส่วนผสมเนี่ยเพราะว่าเราจะเอามาปั้นเป็นรูปหน้าหมีเนาะก็จะมีตัวหน้าเนี่ย30
ใช่ ใช่ค่ะ
กรัมมีหูมีจมูกนิดนึงอย่างละ15 กรัม
15กรัม
รวมกัน15 กรัมดังนั้นจะต้องมีก้อนเล็กกับก้อนใหญ่นะแต่ว่าการแบ่งหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราใช้มือเปล่าๆได้คุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวคุกกี้ไปอบเขาโดนความร้อนต่อนะครับได้เนื้อแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแบ่งได้เลยนะครับ
ค่ะใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับจากนั้นนะครับอาจารย์เมย์จะปั้นเป็นชิ้นๆนะอันนี้ 30
ค่ะ 30
อันนี้ก็แบบผมว่ามันเป็นกิจกรรมในครอบครัวนะ
ใช่
ถูกไหมคุณแม่อาจจะผสมคุณลูกก็ปุ๊บมาช่วยกันชั่งได้นะครับ
ปั้นไปเลยอืม
เกินนิดเกินหน่อยก็ เทศกาลแห่งความสุขอ่ะคุณผู้ชมอ่ะ แม่จะมาซีเรียสกันทำไมเนาะ
เนาะ ใช
ตอนเด็กๆโดนตี่นะฮะ
ผิดช่างใหม่
<laughs> มือสั่นเลยอ่ะ พอโตแล้วก็หยวนๆกันไปแต่จำนะ <laughs> ผมมาชอบอย่างหนึ่งนะถ้าแบบว่าอาจารย์เมย์ใส่ข้าวโอ๊ตเนี่ยปกติเขาจะใส่แบบพวกแครนเบอรี่
ใช่
ใส่สตรอเบอรี่ลูกเกดทำไมอันนี้ไม่มีเลยฮะ
อันนี้ไม่มีค่ะเพราะสมมุติเราใส่ผลไม้ลงไปคุกกี้จะกรอบยาก
อ๋อเพราะว่าอันนี้คือมีอ๋อเข้าใจมีแป้งมีโอ๊ตมีอัลมอนด์คือเขาช่วยในความกรอบได้แต่ถ้าผลไม้เขาอาจจะมีน้ำมีน้ำตาลอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ อืม
อันนี้ตัวชิ้นเล็กนะครับคุณผู้ชมประมาณ15 กรัมอันนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งมาเป็นหู
ใช่ สามอืม
นะครับแล้วก็จะเป็นจมูกสำหรับตัวหมีนะครับโอเค
ใช่
เอาละครับคุณผู้ชมครับและอันนี้ขั้นตอนสำคัญเลยนะครับคนรับเนี่ยจะดูออกว่าเป็นคุกกี้หมีก็คือขั้นตอนนี้ถูกไหมฮะความสวยงามส่วนหนึ่งมาจากตรงนี้เลยนะฮะก้อนที่เป็น30 กรัมนะครับสังเกตอาจารย์เมย์คลึงเป็นทรงกลมแล้ววางลงบนแผ่นรองอบนะครับกดนิดนึงให้เขาแบนนะครับ
นะใช้สันมือกดลงไปนะคะเวลาเราคลึงไม่ดีใช่ไหมคะขอบขอบเขาก็จะแตกก็จะไม่สวย
ครับ อ๋อ ก็คือ
so you have to be careful
ส่วนผสมเขาก็จะร่วนนะเพราะมีข้าวโอ๊ตมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อันนี้ก็แบ่งสามนะคะเท็ดดี้แบ่งสามให้เราเลย
ส่วนที่เป็น15 กรัมนะครับได้ปุ๊บก็แบ่งเป็น3ส่วนนะฮะอันนี้เด็กๆผมว่ามาช่วยได้เลยนะครับ
ใช่สนุก
ศิลปะจะเกรด 4ก็จากตรงนี้แหละ
อันนี้คือจมูกเลยนะแต่งก้านนี่คือหูสองด้านกดเข้าไป
มันมีถามตรงๆนะ
ค่ะ
หมูเด้งปะเนี่ย
หมูดิ้งเป็นไรโนนะ
<laughs> แล้วอย่างนี้พออบเขาจะติดกันเหรอครับ
เนี่ยเรากดเข้าไปเวลาที่เขายังแฉะอยู่แต่สมมุติแห้งแล้วอ่ะจะไม่คุยเลยนะ
อ๋อ โอเค มันต่อกันไม่ได้เนาะโอเค
ต่อกันไม่ได้
เอาละครับคุณผู้ชมส่วนที่เป็นหูเนี่ยพอเราปั้นปุ๊บนะฮะเราต้องกดให้ติดกับตัวส่วนหน้าด้วยนะเพราะว่าเวลาอบเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะได้เป็นติดกันเนาะไม่งั้นก็จะหูขาดไป
แต่สมมุติโอเคว่าเขาหลุดใช่ไหมเราก็สามารถเอา Royal Icing ไปติดกับ
ต่อมาตัดแปะทีหลังอีก
ใช่พอมันเดี๋ยวมาเราก็ต้องติดตา chocolate chip อะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเทศกาลแห่งความสุขนะฮะคุณผู้ชมทุกๆเมนูของรายการเราเลยนะครับจะสามารถเอามาประยุกต์ใช้นะครับกับเทศกาลนี้ได้นะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นคุกกี้ที่สามารถเอามาเป็นของขวัญแจกในเทศกาลแบบนี้ได้นะครับนี่ความสวยงามก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ศิลปินนะครับ
อืม
ถ้าใครตอนนี้ดูอยู่นะครับแล้วดูออกว่าเป็นหมีนะครับกด1ครับกด1เข้ามาได้เลยนะครับแต่ถ้ายังดูไม่ออกกด2นะครับ <laughs> เราต้องเล่นกับในไลฟ์สดแบบนี้เลยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าเดี๋ยวอบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมาตกแต่งอย่างที่อาจารย์เมย์บอกจะตกแต่งด้วย Royal Icing นะครับมีช็อกโกแลตเขาก็จะมีเหมือนมีหน้ามีตามีสีมีสันมากขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก็จะสวยงามขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะได้แบบนี้เราอบยังไงครับอาจารย์เมย์ครับ
โอเคค่ะ อบไฟก็ไม่แรงอะค่ะเพราะมันเราต้องอบสองรอบ
ไม่แรง อบ2รอบเพื่อให้เขากรอบเลย
อ่า ใช่ค่ะอบไฟ155นะประมาณ15นาที
ได้ครับถ้าอย่างนั้นผมอบรอบแรกเลย
ใช่ค่ะ
155 องศาเซลเซียสนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
โอเคครับมา เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับคุกกี้หมีข้าวโอ๊ตของเรานะครับอบ2รอบอย่างที่อาจารย์เมย์บอกเลยนะครับได้ออกมากรอบกรุบน่ากินแบบนี้ อันนี้จะกินเลยก็ได้แต่ว่าไหนๆเอามาเป็นของฝากนะในเทศกาลดีๆแบบนี้ทั้งทีตกแต่งให้เขาน่ารักยิ่งขึ้นนะครับนี่เอาละ
ใช่ค่ะ ใช่ ให้เขาเห็นชัดว่าอ๋อนี่ teddy bear
ครับเราตกแต่งเพิ่มเติมนะครับอันนี้ chocolate chip นะครับเป็นลูกกระตานะ อย่างนี้ถ้าเราติดพวก chocolate chip ติดตัว icing แบบนี้เก็บได้นานไหมครับอาจารย์เมย์
อืม ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ใช่
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากที่จะเก็บไว้ให้นานกว่านั้นก็อย่าเพิ่งตกแต่งอย่างนี้ป่ะ
เป็นอย่างนี้นะ ทรงแบบนี้นะซีลดีๆเป็นเดือน
ปิดสนิทอยู่ได้1 เดือนอ่ะโอเค
ใช่
แต่พอติดตรงนี้ปุ๊บเขามี Royal Icing มีช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเสียทรงละลายได้นะครับ
อ่าใช่ ใช่
อ๋อถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีแบบเป็นไทยสีแดงแต่ถ้าผู้หญิงก็จะติดดอกไม้ตรงหู
อ่า อืม
โอ้อาจารย์เมย์ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
เท็ดดี้นะ
เอายังไงครับจมูก
อันนี้อยู่แถวนี้นะเท็ดดี้แล้วก็ chocolate chip เม็ดเล็ก
เม็ดเล็กนะฮะ1ลูกเหรอ
ค่ะหนึ่งลูกค่ะ แบนๆนะ
แบนๆอ๋อด้านแบนนะนี่เหรอ
อ่าใช่ค่ะอ่ากดลงไป อืม
อุ้ย <laughs> หนวดเหรอ
ปาก
อ๋อ
เท็ดดี้เธอ
ศัลยกรรมได้ไม่เป็นไร
โอเค
เอาละครับเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเรารอให้เขาเนี่ยเซตตัวนิดนึงเนาะตัว Royal Icing ตัวช็อกโกแลตนะครับให้เขาแข็งหน่อยจากนั้นก็พร้อมละที่จะสามารถนำเสิร์ฟนะครับถ้าเป็นแบบนี้เราก็เรียงใส่กระปุกเรียงใส่อะไรได้นะครับเอาไปแจกตามเทศกาลนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันกับคุณผู้ชมนะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับเมนูต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะครับน่าทานมากๆเลยนะฮะคุกกี้หมีข้าวโอ๊ตนะครับนี่มีทั้งแบบหมีผู้ชายหมีผู้หญิงมีครบเลยนะฮะนี่น่ากินจริงเชียวนะครับอันนี้จะทำกินเองก็ได้จะเอามาแจกก็ได้
อ่าใช่ ใช่
ทำขายก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะครับทำอะไรแบบนี้น่ารักน่ารักเนี่ยผมมั่นใจว่าคนกินก็อร่อยคนทำก็ happy นะคนได้รับก็ประทับใจนะครับและมั่นใจเลยว่าเราทำตามสูตรตามส่วนผสมของอาจารย์เมย์วันนี้เนี่ยการันตีเลยครับว่า perfect แน่นอนล่ะครับ